หรือเรียนแบบสบายๆ หลักสูตรกีตาร์ เบส กลอง ร้องเพลง พิธีกร ผู้ประกาศข่าว การแสดง ค่าธรรมเนียมเพียง หนึ่งพัน บาทต่อเดือน
ทุกที่ที่มีเธอ
ค่ะ แล้วก็สำหรับห้องนี้นะคะ เป็นห้องที่ฟ้าอยากจะมาพักที่สุดในทริปนี้เลยค่ะ เข้ามาดูเลยค่ะ และนี่ก็คือ ชั้นแรกถึงก็ที่นอนมันก็จะแบบ ไม่นุ่มแล้วก็ไม่แข็งจนเกินไปนักนะคะ
Affection.
แอร์ก็เย็นมากๆ ค่ะ แล้วก็ที่นี่นะคะ จะโล่งมากเลยค่ะ มองเห็นต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยเต็มไปหมดเลย แต่ว่าถ้าเราเนี่ยอยากเป็นส่วนตัวนะคะ ตอนนี้ก็รู้สึกอยากจะชิลแบบส่วนตัวก็ต้อง ปิด ปิดม่านไว้ก่อน เพื่อที่ว่าเราจะได้ทำการสำรวจกันอย่างเต็มที่ ฝั่งนู้นก็มี
That man gets on the radio, telling me more and more.
ทางด้านนี้นะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมห้องน้ำ ตรงนี้ก็จะเป็นอีก หน้าต่างหนึ่งที่โล่งๆเหมือนกัน คือให้ความรู้สึกมันใกล้ชิดกับธรรมชาติ แต่ถ้าว่าตอนนี้เนี่ยเราต้องการความเป็นส่วนตัว เราก็จะต้อง ปิดม่านก่อน ไปดูห้องน้ำกันค่ะ โปรดสังเกตนี่สวยมากเลยมุมนี้ น่ารักแล้วก็มีมุมกาแฟด้วย
I can't get no.
ว้าว มีต้นไม้ด้วยค่ะ ต้นไม้จริงๆเลยนะเนี่ย ที่นี่เนี่ยนะคะ เขาเรียกว่า อิงแอบแนบชิดแล้วก็ใกล้ชิดกับธรรมชาติจริงๆที่สำคัญ ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมค่ะ นี่ค่ะ หนังสือ Tasteful Travel Dazzle จะบอกว่า มันมี เรนฟอเรสต์ รีสอร์ท อยู่ในนี้ด้วย นี่ เป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติที่เรนฟอเรสต์รีสอร์ท ภายใต้ร่มเงาของป่าฝนและสายน้ำเข็กที่ไหลเลาะแก่งหิน ไม่น่าเชื่อว่าจะมีรีสอร์ทเนื้อที่กว่าสี่ไร่ซ่อนตัวอยู่อย่างเงียบเชียบ และกลมกลืนกับธรรมชาติอย่างไร้ที่ติ และเมื่อก้าวเข้าสู่ตัวรีสอร์ทก็รู้สึกเหมือนกับตัวเองหลุดเข้าไปในป่าดงดิบอย่างไรอย่างนั้นเลยทีเดียว เห็นด้วยค่ะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราก็รู้สึกว่าเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติจริงๆค่ะ
Life on track to me. Well, it can't be now, 'cause it doesn't same cigarette me.
ขึ้นไปด้วย เดี๋ยวขึ้นไปดูชั้นสองกันค่ะ
Oh no, no.
ขึ้นมาแล้ว และนี่ก็คือชั้นสองค่ะของห้องพักของเรา ขึ้นมาชั้นสองก็จะเห็นต้นไม้ด้านนอกอีกแล้ว ทำให้เราเนี่ยรู้สึกเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติจริงๆนะคะ ว้าว แต่นอนดิ้นมากไม่ได้นะ คนที่นอนดิ้นนอนละเมอห้ามนอนชั้นสองค่ะ ชิลมากเลยอ่ะ และนี่ก็คือชั้นสองของที่นี่นั่นเองค่ะ เอื้อ ตรงนี้มีเปลขายด้วยค่ะ น่ารักเหมือนที่เราเห็นที่ทางรีสอร์ทเขาผูกไว้ให้นักท่องเที่ยวได้นั่งแกว่งไปแกว่งมา ถ้าเกิดว่าถูกใจนะคะก็มีขายด้วยให้กลับไปผูกที่บ้านได้ เสื้อพวกนี้เนี่ยก็เป็นเสื้อที่เหมาะมากสำหรับใส่ในช่วงหน้าร้อนแบบนี้นะคะ ลายเก๋มากเลย น่าซื้อไปใส่สักตัวเหมือนกันนะเนี่ย ของที่ระลึกที่นี่เยอะมากเลยนะคะ อย่างหมวกนี่ก็มีให้เลือกตั้งหลายลายสำหรับผู้หญิงผู้หญิงหน่อยก็อาจจะชอบทรงแบบนี้ ก็จะออกแนวญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อย ที่นี่เนี่ยก็นอกจากจะเป็นรีสอร์ทนะคะ แล้วก็เป็นร้านอาหารให้กับนักท่องเที่ยวที่ได้มาพักนะคะ แล้วก็ได้มาทานอาหารกันแล้วเนี่ย ก็ยังมีชมรมรักลำน้ำเข็กค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะเขาก็จะมีการจัดล่องแก่งเขาเรียกว่าเป็นเอ่อพายเรือเก็บขยะเป็นเป็นประจำทุกปีค่ะ นักท่องเที่ยวที่ชอบเอ่อการท่องเที่ยวเป็นแนวแบบ adventure ผจญภัยไม่ว่าจะเป็นล่องแก่งพายเรือคายักอะไรอย่างเงี้ย ก็มาเที่ยวที่นี่ได้ เก๋ๆแปลกๆน่ารัก พวกนี้ทำด้วยมือทั้งหมดเลยนะคะเนี่ยงาน handmade ค่ะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นอีกลายหนึ่งสีขาว ชมรม รักลำน้ำเข็กค่ะ ค่ะ ก็เชื่อกันว่านะคะสำหรับคุณผู้ชมที่ได้รับชมรายการ Open Eyes Variety สัปดาห์นี้ คงจะถูกใจนะคะ กับบรรยากาศที่สวยงามของ เรนฟอเรสต์ รีสอร์ท ค่ะ กับท่ามกลางธรรมชาติของป่าฝนติดลำน้ำเข็กนะคะ คุณจะได้อิงแอบแนบชิดกับธรรมชาติแบบส่วนตัวส่วนตัวค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก่อนที่ฟ้าจะกลับเนี่ยก็ต้องมาเลือกโปสการ์ดนะคะ ซึ่งคุณผู้ชมท่านไหนหรือว่านักท่องเที่ยวที่มาพักที่นี่ก็สามารถที่จะเลือกโปสการ์ดแล้วก็ส่งกลับไปให้เพื่อนหรือว่าให้คนที่คุณรัก เพื่อเป็นของที่ระลึกนั่นเองค่ะ และสำหรับใครที่ยังไม่เคยมาท่องเที่ยวแถวนี้นะคะ เส้นทางถนนพิษณุโลกหล่มหล่มสักค่ะ อยู่ใกล้กับน้ำตกแก่งซองนะคะ เรนฟอเรสต์รีสอร์ทจังหวัดพิษณุโลกเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่พลาดไม่ได้เด็ดขาดเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ฟ้าต้องลาไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ จะบอกว่าห้องนี้นะคะ เป็นห้องที่โล่งมากๆเลยค่ะ เราจะเห็นต้นไม้นะคะ คือมันจะมีผ้าม่านแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราอยากจะดูวิวอย่างเงี้ยเราก็เปิดไว้ถึงกระจก <laughs> ฝั่งนี้นะคะก็จะโล่งเหมือนกัน นี่ก็จะเป็นทางไปห้องน้ำค่ะ ก็จะมีเงาของคนอยู่ในห้องน้ำด้วยนะคะ
อืมใช่ค่ะอยู่เปล่าเงียบแอบ ห้าสี่สามสอง